ครับ ตอนแรกเอ่อรหัสมาจากโรงงานเนี่ยก็จะเป็น ศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะฮะ นี่นะฮะ อย่างนี้นะฮะ สมมุติเราล็อกไป ถ้าเราไม่เปลี่ยนนี่ ตัวนี้ก็ล็อกแล้วนะฮะ นะฮะ ดูตรงเส้นตรงนี้ แต่ถ้าเราจะปลดล็อกจากรหัสโรงงานก็เป็น ศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะฮะ นี่นะฮะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราจะเปลี่ยนรหัสมาตั้งของเราเองเนี่ย ให้เราบิดมาตรงนี้นะฮะ ตรงนี้นะ เห็นดูเขี้ยวตรงนี้นะฮะ เขี้ยวตรงนี้นะฮะ เขี้ยวนี้มาตรงรูตรงนี้ แล้วแล้วกดลงไปนิดนึงนะฮะกดไปแล้วก็ตั้งนะฮะ เช่นเราตั้งไว้ เอ่อ เก้าร้อย เก้าร้อยกันนะฮะ แล้วเราก็ปล่อยนะฮะ แล้วก็ล็อก ตอนนี้ ศูนย์ศูนย์ นี่เปิดไม่ได้แล้วนะฮะ ดูรหัสที่เราตั้งใหม่เป็น เก้าร้อย เรียบร้อยครับ